กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมรณวริทธิ์ ปริยฉัตรตระกูลครับท่านประธานครับก่อนที่ผมจะหารือมีข่าวดีที่จะแจ้ง ในสภาแห่งนี้เป็นการชื่นชมโรงเรียนคือโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยโรงเรียนนี้นะครับนักเรียนสอบผ่านการคัดเลือกเข้าเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์ได้ถึง42คนยกชั้นครับชื่อโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยเป็นคณะแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น41คนและที่ศิริราชอีก1คนครับขอตบมือดังๆและก็ชื่นชมโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยไว้ณที่นี้ครับ ท่านประธานครับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องเงินค้างจ่าย นะเงินสมทบกองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชนผมขออนุญาตเรียนท่านประธานดังนี้นะครับกองทุนนี้นะครับเขามีกติกาว่ารัฐจะต้องสมทบ 6% นะครับของเงินนะครับที่ครูกับโรงเรียนสมทบมาอีก 6% ของรายได้ของครูและโรงเรียนนะครับแต่ปรากฏว่าในปี 2019 ถึง 2558 เนี่ยนะครับดังที่เห็นเนี่ยนะครับรัฐครับ ค้างจ่ายเขาอยู่นะครับ 3,621 ล้านบาทเศษ ในขณะที่ครูกับโรงเรียนเนี่ยเขาจ่ายโดนหักทุกเดือนทุกเดือนจ่ายสมทบเข้ากองทุนแล้วกองทุนนี้มันสำคัญยังไงครับดอกผลของกองทุนเนี่ยจะกลายไปเป็นสวัสดิการครูโรงเรียนเอกชนซึ่งเมื่อก่อนนี่ค่ารักษาพยาบาลนี่สามารถเบิกได้ทั้งเจ้าตัวบุพการีคู่สมรสบุตรแต่วันนี้เบิกได้เฉพาะเจ้าตัวคนเดียวแล้วมีวงเงินไม่เกิน 150,000 บาทถ้าเกินต้องลาออกเพื่อไปใช้สิทธิ์บัตรทองการลาออกทำให้เสียสิทธิ์ในเงินกองทุนนี้ด้วยถ้าเขามีอายุสมทบกองทุนไม่เพียงพอเพียงเหตุผลเล็กๆนะครับว่า รัฐ ไม่ได้สมทบเงินสมทบในส่วนของรัฐ 6% นี่เข้าไปสู่กองทุนเป็นเงิน 3,621 ล้านบาทเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงกราบเรียนไปยังพระท่านนายกรัฐมนตรีและพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งท่านเข้าใจครูรู้ปัญหาของครูเป็นอย่างดีเป็นที่ประจักษ์ที่ผ่านมาได้ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ด้วยครับเงินเล็กน้อยเพียงเท่านี้สมทบเข้ากองทุนเพื่อสวัสดิการของครูโรงเรียนเอกชนจะได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับสร้างขวัญกำลังใจให้เขานะครับปัญหาที่สองดังที่เราเห็นคือปัญหาเรื่องแคชเมียมเนี่ยมันอยู่ที่จังหวัดตากอยู่ในเขต ชายแดนไทยพม่านะครับเกิดจากการถลุงเหล็กสังกะสีนะครับแมงกานีสพวกนี้นะครับอันนี้เป็นกากอุตสาหกรรมเขาก็มีการฝังกลบอย่างถูกต้องตามวิธีการอย่างไรก็แล้วแต่ในข้อเท็จจริงนี่ผมเคยอยู่ที่นั่น ผมรู้ว่ามันมีการรั่วซึมแล้วเขตนั้นเนี่ยนะครับเขตดอยสูงในเขตนั้นไม่ว่าจะเป็นแม่สอดแม่ระมาดพบพระ นะครับ ท่าสองยางตรงนั้นเนี่ย เป็นเขตพืชเมืองหนาวครับทั้งไม้ดอกทั้งผักที่ใช้บริโภคกัน นะครับจริงไม่จริงไม่ทราบแต่ทำให้ทุกคนนี่กลัวว่าไอ้แคดเมียมเนี่ยมันจะเกิดการปนเปื้อนทำให้สินค้าเกษตรเหล่านี้เนี่ยเป็นพิษทำสร้างผลกระทบกับเกษตรกรที่อยู่ตรงนั้นน่ะอย่างรุนแรงแล้ววันนี้เนี่ยยังมีการไปมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับรับสินบาทค่าสินบนยังไงไม่ทราบไปงัดเอาแคดเมียมที่เขาฝังกลบไว้น่ะขึ้นมาแล้วก็ส่งเข้ามาในหลายจังหวัดในเขตปริมณฑลเพื่อที่จะเอามาถลุงเอาไปทำเป็นแบตเตอรี่รถยนต์แล้วกระบวนการนี้ก่อให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับสมุทรสาครจังหวัดเดียวเนี่ยนะครับ PM 2.5 เนี่ยปีหนึ่งเนี่ย 40,000 ตันนะครับขออภัยครับ 4,000 ตันแต่ในภาคเกษตรเนี่ยรวมกันแล้วทั้งปีไม่ถึง500 ตันแต่ทุกคนก็มาโทษภาคเกษตรว่าผลิต PM 2.5 เป็นที่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจสร้าง สุขภาพไม่ดีให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศจริงๆไม่ใช่ผมจึงมีข้อ เสนอแนะข้อคำถามไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมดังนี้ครับเรื่องแรกนะครับให้รัฐบาลจ่ายเงินสมทบที่ค้างอยู่ 3,621 ล้านบาทคืนให้กับกองทุนครูโรงเรียนเอกชนโดยด่วนครับ ข้อที่2กราบเรียนให้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเร่งจัดการเรื่องกากแคดเมียมเป็นการเร่งด่วนและก็โดยรอบคอบด้วยครับท่านประธานครับข้อ3ลงโทษผู้กระทำผิดในกรณีแคดเมียมนี่อย่างจริงจังข้อ4สร้าง ความเข้าใจ เรื่องอากาศเรื่อง ฝุ่น PM 2.5 อย่างตรงไปตรงมาและเป็นรูปธรรมไม่ใช่มาโยนความผิดให้ภาคเกษตรแต่อย่างเดียว ข้อ2ข้อ5ครับหาแนวทางจัดการเรื่องฝุ่น PM 2.5 อย่างเป็นรูปธรรมทั้งในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ